สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะครับคลิปวันนี้เราอยู่กับเกม
愚人を助けるのはエリートの義務ってだけよ。
NIKKE นะครับผมและวันนี้ผมจะมา preview skill ตัวละครอาสึกะนะครับจะเข้ามาเป็นตู้แรกสำหรับการ collab กับ evangelion ในครั้งนี้นะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจรวมไปถึง พี วี ของน้องอาสึกะกันก่อนนะครับสนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาท และเพื่อนๆก็จะได้รับอีโมจิสัตว์โลกน่ารัก และสินค้าใหม่ในช่องกระเป๋าร่มพับได้มี สองลายให้เลือก สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจโจดันโจใบละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง ใบส่งฟรี และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center โอเคครับเพื่อนๆนี่เป็น skill จาก Official นะครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ไม่มีภาษาไทยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะแปลจากภาษาอังกฤษให้เพื่อนๆฟังกันเลยนะครับผมอาสึกะเป็นตัวละครสาย Attacker นะครับเป็นตัวละคร burst สามถือปืน Assault Rifle ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอย้ำตรง Assault Rifle อีกทีนึงแต่ว่าเป็นตัวละครที่โดดเด่นมากในเรื่องของ ดี พี เอส ธาตุไฟซึ่งก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะทีนี้เรามาดูปืนของอาสึกะกันบ้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าอาสึกะปืนเนี่ยมีกระสุนแค่ ยี่สิบ นัดเท่ากับสกาขาวร่างแรกเลยนะครับแต่ reload ไวอยู่อยู่ที่ หนึ่ง วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระสุนน้อยก็น่าจะหิวแม็กกระสุนนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้เท่ากับสกานะเพราะว่าสกา reload ช้านะครับจำเป็นจะต้องมีแม็กกระสุนเยอะๆนะครับในขณะที่ base damage เนี่ยไม่ได้แย่เลยนะเพราะว่าสูงที่สุดเลยนะครับถ้าไม่นับสกาขาวนะครับ damage อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่าตัวอื่นอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอเคทีนี้มาดู skill หนึ่งกันบ้างนะครับ skill หนึ่งเนี่ยบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่การต่อสู้เนี่ยอาสึกะจะสามารถโจมตีใส่ศัตรูที่มีโล่ได้แรงขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือแรงขึ้น หก เท่าอันนี้คือยิงเฉพาะโล่เท่านั้นนะครับก็คือเป็นหลอดสีฟ้าไม่เกี่ยวกับเลือดของ Rapture นะเท่าที่ผมเข้าใจนะครับง่ายๆก็คือบอส solo raid น่าจะมีโล่นะครับถ้าให้คาดเดาตอนนี้นะครับต่อมาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของเมื่อไหร่ก็ตามที่อาสึกะได้รับการรักษานะครับ Recovery นะอาสึกะเนี่ยจะได้ buff Attack อยู่ที่ เก้าสิ สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้มันคือถ้ามีตัวละครฮิวได้เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากสกาขาวเลยครับสกาขาวเนี่ยคืออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่อาสึกะเนี่ยได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมว่า ก็เออมันเป็นสกาขาวเวอร์ชัน collab อะเรามาดู skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยเมื่อเข้าสู่ full burst นะครับถ้าอาสึกะอยู่ในสถานะของโล่ซึ่งตัวละคร collab ครั้งนี้มีตัวแจกโล่ได้นะครับนั่นก็คือเลนะครับผมซึ่งเลจะเป็นตัวแจกโล่ให้กับเพื่อนได้เพราะฉะนั้นเท่าที่ผมคิดตอนนี้เขาอยากให้อาสึกะเล่นคู่เลเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่ full burst และอาสึกะมีโล่เนี่ยอาสึกะเนี่ยจะได้รับ buff damage ชนะทางธาตุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นานสิบวิก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะมันก็ใกล้เคียงกับ damage ชนะทางธาตุใน โอ แอล นะครับซึ่งติดแถวดำนะส่วนตัวผมผมคิดว่าน่าจะได้มากกว่านี้คือคุณมีสักสองแถวคือมันมากกว่า buff อาสึกะเลเวลสิบแล้วอะสำหรับ skill ที่สองนะโดยรวมก็ถือว่าแถมให้แล้วกันนะไม่ไม่ได้ว้าวมากนะขนาดนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อาสึกะเข้าสู่ full burst เนี่ยเขาไม่ได้ buff แค่ damage ชนะทางธาตุตัวเองครับเขา buff ให้กับเพื่อนที่เป็นธาตุไฟทุกคนด้วยครับผมโดยที่เพื่อนทุกคนที่เป็นธาตุไฟนะครับจะได้รับ damage ยิงคอนะครับผมง่ายๆก็คือ buff เดียวกันกับนากะนะครับซึ่งจะได้สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไม่เท่านากะก็จริงแต่อย่างน้อยก็ช่วยทำให้ตัวละครธาตุไฟเนี่ยยิงคอได้แรงมากยิ่งขึ้นและตัวละครธาตุไฟที่มันยิงคอแม่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืน เอ็ม จี ใช่ไหมครับต่อให้อลิสเนี่ยอาจจะดูใช้ได้งานได้ดีนะแต่อลิสน่าจะมีทีมเฉพาะก็คือทีมสกาดำอยู่แล้วโอเคไม่เป็นไรถ้าสมมุติว่าไม่นับอลิสตรงนี้นะก็ยังมีโมเดเนียนะครับหมายความว่าคุณอาจจะจัดทีมเนี่ยก็คือเป็นอาสึกะเรแล้วก็โมเดเนียนะครับเล่นกันสามตัวธาตุไฟยิงบอสกันตึงๆบอสก็น่าจะมีคอให้เพื่อนๆยิงนะสำหรับ solo raid ซีซั่นนี้รวมไปถึงซีซั่นหน้าถ้าสมมุติบอสมีคอทีมนี้ก็อาจจะได้ใช้นะครับเป็นทีมเฉพาะเลยนะครับต่อมามาดู burst skill กันครับ burst skill เนี่ยอาสึกะจะทำให้สามารถยิงทะลุได้นะครับนาน ยี่สิบห้า วินาทีเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่า buff อยู่ ยี่สิบห้า วินาทีถ้าให้ผมคิดง่ายๆนะคือ full burst สิบ วิก็คือหายไป สิบ วิเหลือ สิบห้า วิเรา gen burst ห้า วิและเล่นอีก full burst หนึ่งก็อีก สิบ วิใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย buff ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันจะค่อนข้างวนทันนะครับอาจจะหายไปประมาณวิสองวิแต่โดยรวม buff อยู่ ยี่สิบห้า วิเนี่ยดีมากๆเลยนะครับแทบจะไม่หลุดเลยนะถ้าคุณ gen burst ทันนะวงเล็บทีนี้แล้วเนี่ยนอกจากจะยิงทะลุ ยี่สิบห้า วิแล้วเนี่ยได้ Attack Damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ buff แม่งโคตรขี้โกงเลย buff ใน full burst นี้นะครับ buff Attack Damage มันคือ buff ชนิดเดียวกับ Cloud นะครับซึ่ง Cloud เนี่ยจะอยู่ใน full burst นะครับก็คือ damage จากการโจมตีนะภาษาไทยนะครับ Cloud ให้อยู่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ให้จาก skill ที่สองอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมๆก็ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แต่อาสึกะให้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มึงจะบ้าปะเนี่ยฮัลโหล Burst skill คือดีมากสำหรับผม นี่ยังไม่นับ skill หนึ่งบวก attack อีกนะ นอกจากนี้ไม่พอเนี่ยเขายังดูดเลือดเองได้ด้วยนะครับ ถึงแม้เปอร์เซ็นต์จะต่ำแค่ สามเปอร์เซ็นต์ก็ตามนะ ผมไม่แน่ใจว่าดูดแรงขนาดไหนนะ แต่ buff มันเวอร์มากเลยนะ ผมคิดว่ามันถ้าไม่โดน one hit kill น่าจะ heal ทันอยู่นะสำหรับ สามเปอร์เซ็นต์ที่ดูดเลือดได้นาน สิบ วิก็คือเต็ม full burst นะ นอกจากนี้ไม่พอเนี่ยเขาให้ hit rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมที่ skill level สิบ หมายความว่าปกติตัวละครที่ถือปืน Assault Rifle เนี่ย ผมเคยพูดไปแล้วว่า ตุ๊กตาหรือว่าของรักเนี่ย มันไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับตัวละครที่ถือปืน เอ อาร์ สักเท่าไหร่ เพราะว่า main stat ที่ตุ๊กตาให้เนี่ย มันได้ damage จากการตีแกนครับผม แต่ปืน เอ อาร์ มันยิงคอไม่แม่นครับผม มันมันไม่ได้เหมือนปืน เอ็ม จี ที่มันยิงเป็นเส้นตรงอะนะ ในขณะที่อาสึกะเขาก็เลยแบบว่าอ่ะตุ๊กตากากใช่ไหมสำหรับปืน เอ อาร์ buff hit rate ให้เลยแล้วกันนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ยิงแกนกันตึงๆไปเลยแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะน่าได้เห็นตัวละคร meta ใหม่อย่างเช่นปืน เอ อาร์ ที่มี buff hit rate แล้วก็ยิงคอแม่นๆนะครับผม เพื่อไม่ให้ไอ้พวกปืน เอ็ม จี ที่มันขี้โกงทั้งหลายแหล่ในเกมเนี่ยมันโกงอยู่ต่อไปนะครับผมผมคิดว่าก็เป็นการ buff ปืน เอ อาร์ ที่ค่อนข้างตรงปกอยู่นะครับ เพราะว่าตุ๊กตามันมันไม่ได้ดีอ่ะถ้าเทียบกับปืนอื่นนะสำหรับปืน เอ อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้า DPS ออกมาเป็น เอ อาร์ ในอนาคตข้างหน้าก็น่าจะต้องมี buff hit rate ให้อย่างเงี้ยแหละครับ ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมว่าตอนนี้เท่าที่อ่าน skill ผมว่าเก่งแน่นอนครับผมสำหรับ DPS ธาตุไฟเล่นคอนเทนต์ตีบอสลมเฉพาะทางอะไรขนาดนี้นะ ก็สมกับเป็นตัว collab ดีนะ ก็คือสุดโต่งไปเลยในคอนเทนต์ของตัวเองนะครับ ถ้าในมุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่าไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่ แต่ว่าผู้เล่น end game ควรจะกดไว้นะครับสำหรับตัว DPS ไฟตัวนี้ ถือว่าเก่งตรงปกตรงคอนเทนต์แต่ไม่ overall เท่ากับพิวกิมนะ โอเค และนี่ก็คือการ preview skill ตัวละครของอาสึกะนะครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยละกันนะครับ ว่ากดกี่ดาว กดกี่ตัวจะข้ามไหมหรือรอดูตัวอื่นก่อนนะครับผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
This is my final battle, give it all I've got. You think you're tough, so come on, bring me your best shot.